อันนี้ไปไหนมาเพิ่งมาเหรอ
ใช่เพื่อนไปคุยคุยธุระเกี่ยวกับ
เมื่อกี้เพิ่งเดือดกันไปดิ มึงมาช้าไปนิดเดียวเองเพื่อน
เออ
โดนสภาเรียกตัวไปมึงรู้ยังอะ
ไม่รู้
โดนปรับยี่สิบล้านอะ
ฮะ
โดนปรับยี่สิบล้านเพราะให้ปล้น เอ ดีเขาสามอันไง
เงินมีมามีไปอยู่แล้ว
ก็ถูก
เมืองเราก็จะเปลี่ยนนะเพื่อน
จะไปเพื่อน
การให้
เออตามมันนะ
คนมันคิดสนุก
อ้วกน่าชอบ
เหรอ นิววอตเหรอ
เพราะว่ากูก็ชอบกูยังชอบเออ
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
วัดสามศูนย์
อ๋อสามจุดศูนย์นะอันนี้ พูดซะอยากเห็นเลยสัตว์
รอหน่อยอร่อยแน่
พี่คะเปลี่ยนเปลี่ยนชุดได้เลยใช่ไหมคะพี่
มึงใส่สูททำไมดีกว่า
เออไอ้เหี้ย
พี่เอสั่ง
และไอ้เหี้ยเซร่าด้วย
พี่สั่ง
ยืนหน้าเฮ็ดสั่งเหรอ
คนดีๆก็ไม่ครบ
ตีแพ้นั่นแหละก็ปล้น
ถ้าตี
เอาปะล่ะ
ถ้าตีชนะไปเลยแต่ถ้าตีแพ้ก็ปล้น
มันมันด้วย
เฮ้ยหลงบอก ใช่หลง
จะสอนกันอีกแล้วเหรอ
ถูกแล้ว
อืม
ไอ้เขาจะปล้นเหี้ยขนาดไหนวะ
ได้
แล้วทำไมผมกอดพี่อ่ะ
อะไรนะ
ลาเหรอ
อะไรนะ
นะ
มีใครพูดอะไรนะ
เปล่าครับนะ
เมื่อกี้กูไปบ้ามาเว้ยเฉิน
ทำไมวะมึงเอาอีกแล้วเหรอเมื่อกี้
ไปงานใหม่ <laughs> ไปงานใหม่
ให้ลงให้ลงให้ลงพี่
ทำไม
ไม่ไม่ไม่เล่าไอ้นี่
มึงเอาอีกแล้วเหรอ มึงเอาอีกแล้วเหรอ
ฮัลโหลขึ้นมาหน่อยคนนึง
กูไป
มึงเอาอีกแล้วเหรอ
มาใช่ปะเออไอ้โทนี่จะไปทำไอ้เด็กหลงอ่ะแล้วกูขึ้นไปเจอตำรวจกำลังไล่คนที่มันมาแย่งไอ้ไอ้ประชาชน
พอ
เออ
ไอ้นี้กูไล่ยิงตำรวจแม่งเลยกูจะเอาของไอ้เหี้ยนั่นนะ
มึงนี่มันสรรหาที่อะไรทำจริงนะ
แล้วบอกไปแล้วเอาก็ก็ไม่ได้ไม่ได้
เออดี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 
ก็ขอทำได้แต่ถ้าเจอก็
ไม่แต่ปัญหาคือตอนนี้กูกูอยากรู้ว่าตอนนี้ที่สภาควบคุมเขาควบคุมอะไรบ้างวะแค่งัดร้านกฎเก่าที่มึงวางไว้ใช่ไหม
เดียวร้านเดียว ไม่คืออย่างนี้ถ้ามีประชาชนมาถามเมื่อมึงบอกไปเลยช่วงสามวันนะถ้าประชาชนเขาทำมาทำได้
ไม่เขาโทรมาแล้วมึงไม่ให้เบอร์มึงนะมึงก็ฉลาดเนาะเป็นเบอร์กูแม่งโทรกันไม่พักเลยถามว่าต้องทำยังไงบ้างกูบอกว่าลุ้นๆไปเลยครับสามวันก่อนประมูล
ก็ไม่คือปูน่ะก็คือคุยกับบิลลี่มาก็คือเอาเหมือนเดิมแค่สองลูกของเรา ที่อื่นถ้าเจอก็ก็ปกติไม่ได้ไม่ได้อะไร
ไม่กูบอกเขาไปแล้วพวกพอบอกอย่างถามพวกจุดโพโอเปียมพวกเก็บโอเปียมอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าจุดแตกแล้วจะโดนไหมกูบอกว่าลุ้นๆไปเลยครับมันมัน
สามวันก็บอกมึงได้บอกว่าสามวันประมูล
บอกแล้ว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 เพื่อนกูบอกแล้วสามวันก่อนประมูลลุ้นๆ
เออ
บอกไปหมดแล้วบอกไปหมดแล้ว
มาขอช่วยไปจกปูนเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหมครับ
เสียงเสียงมันไอ้นี่ยังวะ
อืม
ไอเฮียเฮียหลง
ครับเฮีย
ว่าเกิดอยากได้อะไรครับ
เกิดเหรอไม่ได้อยากได้อะไรเลยเพื่อน
อยากเจอหน้าไหมครับ
เอออยากอยู่แล้วไม่ได้เจอ ไม่ได้เจอมึงนานด้วยไอ้เหี้ย
มันยังไม่ตาย
พี่พี่เฉินขายไวเบด้วยไหมครับ
เออไวเบขายครับไวเบขายขายขาย
สองแสนใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่สองแสนครับ
สองอันครับ
สองอันใช่ไหม
ในในหน้าเราเหรอ
ในหน้าครับในหน้าคนขายของไม่ไวเบมีใส่ตู้ไว้เปล่าวะ
สามศูนย์หนึ่งครับ
แป๊บนึงนะโอ้โหไวเบพี่ไม่ได้มีในตู้ด้วยวะเดี๋ยวพี่ขับไปเอาให้ครับแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยเกียร์ส่งไอ้นี่มาอะไรละลัง
เอ้ยพาซิ่งไปเอาไวเบเลยดิ
ขออนุญาตก่อนนะเพื่อนเราเราคุยเรื่อง
ซิ่ง
โอ ซี กัน
ซิ่งไวเบหน่อย
ขออนุญาตก่อน
เออว่ะขออนุญาตครับ
เราที่ไหนครับพี่
เอ่อตู้ตู้หมูก็ได้ครับไว เออตู้หมูก็ได้ไวๆไปเอาไวเบ หนาวนี่เขาขยันขายของให้เราจริงๆเลยนะผมบอกให้ เขาขายของขายของให้เราเลยอะ ตูแล้วเก็บเงินสามล้านครบแล้วใช่ไหมน้อง
ครบแล้วครับพี่
เก่งมาก ไปฟาร์มอะไรมาเนี่ย เห็นตอนแรกพูดเหมือนจะเก็บไม่ทันจะเก็บไม่ทัน บุญเก่าคืออะไรวะซู
แค่พีพี่
เอาเหรอเอาซูมีแค่พีเยอะเหรอ
มีคนขายให้ซูสองร้อยสี่สิบเมตรอะพี่
โอ้โห ใช่เหรอ
ใช่ครับพี่
ขายให้ซูสองร้อยสี่สิบเม็ดเม็ดเท่าไหร่ครับ
เม็ดละสองพันพี่
เม็ดละสองพันสองร้อยสี่สิบเม็ดอะนะ
ใช่ครับใช่
เชี่ยสุดว่ะ
แต่ซูยังมีแคป เอ บี อยู่เอาไว้แบบ ต่อทุน
เชี่ยก็อิ่มเลยเด็กงี้ซูก็อิ่มเลยเด็กของอิ่มๆเลยน้อง
สูไปล่าสัตว์มาด้วยพี่เฉิน พันโลอะพี่
แล้วเป็นไงแล้วเป็นไงแล้วเป็นไง
มันได้สี่แสนกว่าเก้าชั่วโมง
โอ้โห ของจริงนี่ว่ะเอ้ยไวเบมันเก็บตู้ไอ้นี่ไม่ได้ใช่ป่าวะใช่ป่ะพี่จำไม่ผิดใช่ป่ะ
เก็บรถอะไรพี่ได้
เก็บรถไม่ได้ใช่ป่ะได้เหรอ
เก็บเก็บได้พี่
แต่กล่องเตรียมอาวุธไม่ได้ใช่ป่ะซู
อะไรนะครับ
กล่องเตรียมอาวุธไม่ได้ใช่ป่ะถ้าจำไม่ผิด
เก็บเก็บได้พี่เก็บได้ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยกล่องเตรียมอาวุธไม่ได้ดิ
ได้หมดเลย พี่ลองให้คนนี้เก็บในบอลเลยดูดิ
เออโทษนะครับคุณกล่องเก็บกล่องเตรียมอาวุธเก็บในรถได้ไหมฮะผมผมไม่ชัวร์
น่าน่าน่าจะได้มั้งครับไม่แน่ใจ
ผมคุ้นคุ้นว่ามันไม่ได้ป่ะ
ลองให้เขาเก็บกล่อง
คุณคุณเอาลองเก็บให้ผมสักกล่องได้ไหมเป๋าเป๋าครับเป๋า
กระเป๋าเป๋าห้าหนึ่งห้า
อ่ะลองเก็บให้ผมหน่อยได้ไหม
เก็บได้ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับหนึ่งเจ็ดหกครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ไป บิดซ้ำเขาไม่บิดหรอก เขารู้ว่าคนอย่างพวกเราไม่น่าคบตอนนี้เขาไม่บิดของกันหรอก พี่ลองด่าน้องซูสักคำได้ปะไม่เอาจะไปด่าน้องทำไมล่ะ นี่ก็โรคจิต ซูว่ารอบนี้เราจะมีเงินเข้าประมูลเท่าไหร่วะน้อง
พันห้าพี่
คิดว่าถึงเหรอ
ผมว่าน่าจะถึงนะ
ถ้าพี่ขายไวเบกับกล่องเตรียมอาวุธทั้งหมดที่พี่มีออกถ้าถ้าขายทั้งหมดออกนะพี่ว่าถึง
แต่ตอนนี้คนไม่ค่อยรับกันพี่เพราะว่า
คนมันเก็บเงินหมดว่ะซู
ใช่ครับใช่
ก็บอกอย่างคนมันไปรอวัดใจเติมกาชาเอาอะมันมันไปวัดตรงนู้นดีกว่าไง มันมันเลือกที่จะแบบไม่ไม่เอาตรงเนี้ยเข้าใจปะมันแบบไปรอเติมเอาดีกว่า
ใช่ครับพี่
ขึ้นมาในหัวแล้วบีกิน
หนาวมาแล้วครับกระเป๋าครับ
สามศูนย์หนึ่งครับ
นี่ครับสองอัน
ค่ะท่านจ้า
ส่งให้ไหนให้มันกินไปได้
โดนมาแล้ว จำได้
พูดอะไรของมึงในเห็ด
มันนะ
เปล่า
ผมน่าผม
คืนอาวุธให้ไม่กี่วันแท้ๆไอ้เหี้ย
ตอนนั้นผมน่าจะไม่อยู่ของพี่ ตอนพี่โดนอุ้มหายอ่ะ แต่พอผมมาเล่นไม่โดนอุ้ม
ไอ้เฉินถ้ากูไปสร้าง
ไม่แต่ยุคนั้น เอ็น จี ไม่ค่อยเฟี้ยวหรอก
ถ้ากูไปสร้างแก๊ง
ไม่เฟี้ยวนะไม่เฟี้ยวนะ
มึง
เอ็น จี ไม่เฟี้ยว
มึงคิดว่าไง
เออ
เอลเอฟกับโนโตล่าสุดแล้ว
เอาไอ้เหี้ยไม่ไม่เอาไม่ดึงไม่เหี้ยเลยเหรอ
ห้ามเลยเหรอพี่
ตอนกู
กูไม่ก็อยากจะห้ามแหละแต่ว่าก็อยากจะห้ามแหละเพื่อน แต่ตอนนี้มันมันเหมือนมันชาชาไปว่ะ ชาชาอื้อๆไปหน่อย
แต่กูไม่อยากไปเหนื่อยแล้ววะเพื่อนแค่ไปเล่นอาทิตย์ที่กูยังเหนื่อยเลยถ้าไปทำแก๊งใหม่กูว่าแม่ง
มันมันมันไอ้นี่เว้ยเพื่อนมันตอนทำแก๊งใหม่ถามว่ามันสนุกไหมตอนเราแยกกันอะมันมันมันถามว่ามัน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 นะเว้ยหมายถึงว่ามันสนุกตรงที่ว่ามันก็เหมือนเราเราเราเจอกันเองเล่นกันเองอะสนุกสนุกอะ
กูว่าทำแก๊งตอนนี้มันไม่
แต่พอเอาเข้าจริงมันปวดหัวเว้ย
มันมันใหม่เว้ยมันใหม่หลายอย่างเว้ย
เมื่อก่อนมันใหม่กับใหม่ไงพี่มันเลยมันไง
ใช่ครับแล้วบวกกับส่วนหนึ่งคือเมื่อก่อนมันมันไม่ไม่ได้บ้ากันขนาดนี้เว้ย เดี๋ยวนี้มันมันมันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนยุคไอ้นี่กันแล้วอะมันมันเหมือนยุคการทำงานแล้วอะฟาร์มแข่งกันอะมึงเข้าใจปะมันไม่ไม่ได้สนุกเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ถึงว่าตอนตอนเนี้ย ความมันกำลังจะกลับมาเพื่อนรอหน่อย
ยุคนี้ใครขยันฟาร์มกว่าแม่งเห็นปะล่ะ
เราแค่เล่นเราแค่เล่นเราแค่อยู่ด้วยกันพอแล้วตอนนี้ ไม่เราเราไม่ต้องแย่หรอก ดูบอกให้
อ๋อมีอะไรมันๆเหรอ
เป็นใหม่ดีกว่ามัน
อ๋อใช่อะไรอะไรใหม่ๆเหรอ
มันไม่มันอยู่ที่บุคคลแล้วตอนนี้
อ่าอ่าอ่า
พี่เฉินมันไหมครับพี่
กูก็ยังมันเหมือนเดิมนะถ้าถามถามพี่พี่ก็ยังมันเหมือนเดิมนะ
ไม่เมื่อกี้คุยเล่นๆกับน้องทุกวันนี้คือด้วยด้วยด้วยกฎของ ของสภาที่คุมคุมแก๊ง มันมันหายกันยากแล้วอะตอนนี้มันเหมือนแบบเล่นกันเกรงใจอยู่เล่นเล่นกักกันอยู่เว้ย
ใช่ใช่ใช่
มันเลยมันเลยมันเลยเลยเวลาเล่นทีมมันไม่เดือดเว้ยถ้าเดือดก็เดือดแบบแบบ tier เดียวกันอะ อย่างถ้าเราจะจะมันก็ต้องเล่นกับโอเวอร์ป่ะ เอ็น ที อาร์
ใช่ใช่ นี่มันหายากแล้วผมไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเชี่ยเมื่อก่อนหายง่ายจะตาย
เมื่อก่อน
เดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย
ตีกันแบบว่าเพราะแบบว่ามันกันจริงไงพี่มันเลย
ไม่เห็นยากเลยมึงชวน หัวหน้าแก๊งแต่ละแก๊งมาแบบ เอ้ยขออนุญาตนะ hang out อะ
พี่ผมกำลังจะตาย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 
เหมือนเขาไม่ค่อยสนิทหรือเปล่าวะเขาเลยแบบ
อืมมันมันไม่หรอกหลงกูว่าด้วยความที่ว่าของมันมีมูลค่าไปเพื่อนถ้าถามกูนะ
มูลค่ามันสูงอะพี่
มันมูลค่ามันสูงอะเพื่อน แล้วบวกกับว่าถ้าเกิดโดนตีจนแบบว่าจนจนงอมอ่ะมันก็เหมือนส่งกลับไปเริ่มใหม่อ่ะส่งกลับไปเริ่มใหม่มันก็ไม่ไหวกันเนี่ยกว่าจะมาถึงตรงนี้มันก็ลากเลือดแล้วอ่ะ
แต่เมื่อก่อนมันตื่นเต้นตรงไอ้นี่พี่ช็อตแบบไม่มี delay อ่ะเข้าประเทศอ่ะ แบบจะโดนดัก
ใช่ ช็อตแบบดักเกิดอะช็อตดักเกิด
เอ อช็อตดักเกิดอ่ะลุ้นลุ้นมาว่าจะโดนดักไหมอ่ะคนลุ้นอ่ะ
ขับไปออกตรงที่เขาออกอ่ะแล้ว
จริงจริงจริง
ก็เล่นกัน
ใครโผล่โผล่ลงมาแล้วซัดกันเลยอ่ะมันไม่ต้องมานั่งแบบว่าแบบมานั่งอย่างเงี้ยแบบมันมัน
ต้องรอเซตอะไรเงี้ย
อันเนี้ย
เออ
แล้วก็เติมน้ำมันแล้วครับ
มันก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้มันเจอแต่ชนกลุ่มใหญ่อะพี่แบบ
ใช่ใช่
กันพี่
เมื่อก่อนวัดกันที่วีไงพี่
เออใช่
เดี๋ยวผมไปแล้วครับพี่พี่
เออ
เดี๋ยว
ครับ
เออเจอน้อง
ไปอีกแล้วเหรอ
ถ้างานใหม่มันอยู่ไหนแรมตาลเหรอ
โทนี่เดี๋ยวนี้มัน
ไหน
อะไร
ไปดิเอเอไกลปะ
พี่เนียว
ฝีดันครับพี่ฝีดันครับ
อยากตีอยากตีสูตรดำว่ะ
เร็ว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 น้ำตาลเพื่อน
บวกหนึ่งครับพี่บาง
ขึ้นสิกินทำเหี้ยอะไรควายเหี้ยคนข้าไปแดกได้
สูตรดำสูตรดำล้วนอะสูตรดำโลโก้ขาวอะ
มันอยู่ที่ตู้แสนหนึ่ง
อู้
ไม่อยู่แล้วดิพี่ไปมันติแล้วบัง
ไม่ใช่โอเวอร์
อู้ไม่ใช่โอ้ยพี่อู้หู
เชิญค่ะ
ครับครับผมกระเป๋าหนึ่งเจ็ดหกครับ
เพชรเพชรอีกสองร้อยเมตรครับ
ไอ้กูถามจริงขายดีจังวะ
ได้ครับเพชรอีกสองร้อยเมตร
ก็เพราะ
ก็เพราะมึงไม่ขายไงเห็ดใช่ไหม
เอ้า
พี่เฉินกระเป๋าอะไรคะ
พี่กระเป๋าหนึ่งเจ็ดหกครับ อันนี้สี่แสนสี่แล้วก็เมื่อกี้สี่แสนใช่ไหมเป็นแปดแสนสี่ป่ะ หนาวเปล่าเลยครับ อ๋ออันนี้ค่าไวเบ
ได้ค่ะ
หนาวเปล่าอะไรครับ
กระเป๋าสามศูนย์หนึ่งครับ
อ่ะอันนี้พี่ให้ค่าช่วยขายนะ เห็นขายได้ตั้งเยอะเลย เดี๋ยวค่าเพชรค่ามาให้ก็ได้นะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขายเพชร
อะไรนะ
ให้น้องใส่สูตรอะ
หลงสร้างบ้าใครกูจะไปสั่งคนอื่นใส่สูท
ไม่ได้ ไม่ได้สั่งครับ
ไอ้สัตว์
ไม่ใช่ก็คือ
น้องบอกว่าทำตามเหตุ
เรื่อง ก็คือเรื่องเป็นอย่างนี้ ก็คือหลงบอกว่าแวนไปใส่สูทกัน เสร็จปุ๊บแวนก็เลยชวนกูไปใส่สูทใส่เสียงกูดังมั้งมันก็เลยไปใส่สูทกัน
ไม่น่าใช่นะ
แต่แต่พี่บอก
กูเลยให้เซ็ตของ
เซ็ตของ
ใช่
แล้วเซ็ตของทำไม
งัดร้านไงหลังเที่ยงคืน
แต่ไม่เห็นแจกเลยพี่
ใช่ไม่เซ็ตส่วนตัวสิ
อ๋อ
ขายไปหมดแล้ว
เอ้ยเวลาพูดเวลาพูดอะไรไม่ต้องไม่ต้องเดินเด็ดอยู่นิ่งๆเด็ดเวลาพูดอะไร
ไม่จะไปทำธุระต่อเพื่อนมันมีงานมีการทำมาไปใช่ไหม
ให้ ใครให้ใส่สูตร
ไม่ได้มีใครให้ทรายแต่ว่าหลงมันชนแวนทรายแล้วแวนก็เลยชน
บางได้หนีบางไม่มารอบบ่ายนี้เขาเป็นซีโตรอบบ่ายแล้วครับพี่รู้เปล่าพี่เห็นอ่ะ
ว่าไปดิฟ
ยืมรถหน่อยครับ
เขาทำตัวเป็นซีโตรอบบ่ายแล้วอ่ะพี่
ใช่
ไปแล้ว
พี่โดนตบไปแล้ว
เรื่องคนอื่นไปแล้วกัน
ใช่นี่ของเขิงมันไม่ขายแล้วนี่เห็ดมันมันมันนี่ไม่ไม่ขายแล้วมันบอกนั่นไม่ใช่หน้าที่มัน
ยืนเข้ามาในตอนบ่ายก็ยืนทำตัวดำอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวว่าไปรับข้าวก่อน
เหลือต้องสามวันประมูลทำไมรู้สึกว่ามันได้พักวะตอนนี้
เพราะ
หรือว่าเรากำลังชากันอยู่
เพราะว่าไม่ได้แจกยาไงพี่เราไม่ได้ทำยา
เออ
เพราะปกติเราจะขายยาไง
เอียนแล้ววะขายยา
น่าจะเป็นจะเป็นขวดยาเนี่ย
แต่ความคิดกูเมื่อกี้ได้นะเปลี่ยนเปลี่ยนไปบอกความบาดนะเฮียแต่ก็เข้าใจนะถ้านะนะบอกสายความบาดมันก็เหมือนเข้าทางเราอีกปะ
เอาเลยสั่น
จริง
เขารู้ว่าเราชอบไปพี่นะเขาเลยไม่เอา
ใช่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 
ได้บัตรเลยนะ
ที่เหมือนกูเลยกูก็ว่าเขาเขารู้ว่าเราชอบแหละ
เพราะถ้าเราเข้าบัตรผมว่ามองไม่ออกว่าแก๊งไหนมันจะมันจะมาไอ้นี่อะพี่
แต่จริงๆกฎที่กูก็กฎที่กูตั้ง
ไม่หรอกถ้าเราทำอย่างเงี้ยหลังประมูลอ่ะเราอาจจะโดนหลังโดนก้อมบาดกันนะพี่แต่นี่มันก่อนประมูล
กฎ กฎที่กูตั้งมาคือโดนความบาดไอ้เหี้ย
อ๋อใช่ทุกแก๊งทุกแก๊งมันต้องรวมรุมกระทืบไง
ถูกแต่กูทำเอง
ไม่แต่นี่พอเหมือนอยู่ในสภาแล้วสภาเขาเลยปรับตังค์ไงเพื่อนถ้าแบบสภาถ้าไปอยู่ในมุมมองของสภาแล้วว่าสภาสั่งความบาดมันมันแค่งานล้านอ่ะว่ามันก็คงจะรุนแรงไปนะแบบถ้าแก๊งไหนพลาดอ่ะแต่ถ้าปรับเกินสองล้านกูว่าก็โหดนะเว้ย
ก็เหมือนไม่มันก็กูว่ามันก็สมเหตุสมผลเพราะเมื่อมึงฝ่าฝ่าฝืนกฎไอ้นี่ป่ะแหกกฎสภาป่ะไอ้เหี้ย
อ่าก็ด้วยก็ด้วย
มึงก็เหมือนแบบว่าไม่ให้เกียรติสภาป่ะแบบเหมือนมองโบอ่ะแต่จริงๆคือไม่รู้
บันเทิงชิบหายไอสัตว์เพิ่งเริ่มเองไอ้เฮียเฮียแต่เพิ่งเริ่มไปแหละกูรั่วเลยประกาศโดนประกาศเรียกอย่างเร็วเลย
พอจะเริ่มทำอะไรดูติดขัดไปหมดเลยนะช่วงนี้จะไปปล้นก็โดนไปอีก
เราทำแบบว่าไม่มีสติมากกว่าครับ เราทำไปก่อนนะครับตอนนี้
ว่าบ้านห่ำเลยพี่เอ็ดแดงอะ
แต่ผมชอบไอโก้สุดแล้วพี่ทุกวันเนี้ยไอโก้มันสุดแล้วรอบบ่าย
เนี่ยก็ดูมันดีเนี่ย
ปล้นยับเลยไม่เหรอ
ล่าสุด
อย่างเงี้ยแหละก็เราเลือกมันก่อนไง
เมื่อวานมันไปปล้นไม่บอกใคร วันนี้มันพัฒนามาหนึ่งอย่างมันบอก แต่บอกไม่หมด
ใช่เหรอ
พี่คิดว่าไง อืมเดี๋ยวว่าพี่น้องเรา
มันจี๊ดจ้าขนาดเลยวันนี้
เด็กค่อยๆพัฒนาพี่
มันค่อยๆพัฒนาไปทีนิดพี่มันไปปล้นคนเดียวแบบไม่มีปืนอ่ะ
มันฆ่าเขายังไงวะเอาไม้ไล่ตีอย่างเงี้ยนะ
ถ้าพี่ดูซ้ายมือเราอ่ะ
มันไปตีมันไปปล้นยา มันบอกว่ามีมุมที่ตีตีขี้มีท่าตีขี้
อุ้ยผมชอบสุดแล้วพี่มันอะชีวิตมันสนุกมากเลยพี่โก้รู้ปะ
ชีวิตแม่งพร้อมด้วยไอ้เฮียก็
ครับพี่
นี่ <laughs> ผมบอกมาแล้ว
ไอสัตว์ร้อนหาเงินสามล้านไปเนี่ย
พร้อมตลอดเวลา
สนุกปะสนุกไหมสนุกไหม
สนุกครับพี่คือเมื่อวานคือแบบประสบการณ์ที่ดีที่สุดเลยพี่
ไปยิ้มไปด้วยแสดงว่าชอบ
ทั้งโอเวอร์
ชอบโดนลูกปะ
ใช่พี่โดนถูก
มึงใช้คำว่าประสบการณ์ที่ดีที่สุดเลยนะในการปล้นนะนะ
พี่รู้ไหมเราไปปล้น เอาเบลเลอร์ตัวเองไปปล้น
เบลเลอร์ไปปล้น
ใช่รถตัวเองด้วย
ตั้งสิบแปดหลุดด้วยนะพี่เขาถ่ายทะเบียนทัน
เป็นไง
มึงเอารถคนอื่นไปสิขโมยอ่ะหมายถึงขโมยนะไม่ใช่พวกรถพวกเรา
แต่แต่อย่าไปเอาในแลนนะเว้ย
อันนี้อันนี้อันนี้แนะนำนะฐานะรุ่นรุ่นพี่ที่เคยปล้นมาก่อน มึงมึงมึงซื้อจักรยานติดตัวไว้สักสักอันหนึ่งก็ได้ปั่นจักรยานไปที่แคปอะแล้วมึงขโมยตบรถแม่งเลย
ครับตบรถอ่ะ ก็เผื่อเจอรถประมูลด้วยน้อง
ผมก็แบบว่าดักแถวข้างล่างอ่ะดักขี่รถรอ
ผมรั่วเลย
ไอโก้แล้วมึงปล้นนี่มึงไม่ได้มึงไม่ได้เอา ซี แปด โอ ซี ไปปล้นใช่ไหมเนี่ย
ไม่พี่เอารู้ไหมก่อนผมเอาไปหนีโอเวอร์เนี่ยถ่ายทะเบียนทันได้ก่อนรีเมื่อวาน
นี่มันก็รู้ดิ
มันทำอะไร
ไม่ได้หรอกมันทำอะไรไม่ได้แล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้วมันไม่อยู่แล้ว
ถ้ามาทำเองน่าจะโดนหมายเรียกแล้ว
ใครเฉลยวันนี้บอกว่าเรื่องรถอะ
ไอ้ไม่มีใครเฉลยมันก็ควรรู้พี่
ยังไม่เอาเลยไม่มีใครขายยา
มันเหวอมึงดูมันดิไอ้ติ๊บ
เป็นไรน้อง
มันเหวอปะล่ะ
โอ้พี่ต้องมารอบบ่ายสองวันที่ผ่านมามันรั่วจริงที่ผมรู้แต่ละเรื่องของมันนะโคตรนะ
ชีวิตนักสู้ก็คือชีวิตนักสู้เว้ย
พี่ดูมันไปปล้นคนเดียววันแรกถ้าไปแบบไม่บอกใครเลยไปบอกบอกบอกคือตอนโดนหลุมใช่ป่ะพอมาวันนี้ใช่ป่ะเมื่อวานเตือนมันบอกว่าเฮ้ยจะไปปล้นอ่ะให้พิมพ์ด่าแชทบอกเพื่อนก่อน วันนี้มันพิมพ์บอกว่ามันไปบอกมันมันไปกับไอ้จง แล้วพอมันโดนตำรวจจับผมโทรหาไอ้จงไอ้จงบอกว่าไม่ได้ไปกับมันพี่หาปะล่ะ
ไอ้ตอนนี้โทรเราเต็มปะ
เต็มดีเฮียเต็มจนล้นเลยแต่เรียงเนี่ยไม่ได้เข้าแก๊งนี่ไง
เจอเหลืองยัง
เจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว
มันมาที่แลนด์นั่นแหละเรือเมื่อวานอยู่เลย
มันทำอะไรวะ
ตกปลาพี่เห็นเขาบอก
ก็ไม่ทำอะไรว่าลาดตระเวนของมันอะไรทำอะไรไม่ได้
แล้ว
เข้าแก๊งไม่ได้
เห็นเขาไปเก็บกระเทียมอยู่มั้งพี่ ทำข้าว
มันขายข้าวใช่
เขาขายข้าว
เหรอช่วงนี้เรือขายข้าวเหรอ
ขายจนไม่มีแดกมาขอข้าวกูอะ
ขายจนอะไรนะ
จนไม่มีแดกต้องมาขอข้าวคนที่แลนด์
ขายข้าวจนไม่มีข้าวแดก
<laughs> ขายอะไรก็ไม่รู้
ขายหมดจนลืมเผื่อไว้
เฮ้ยแบนไปไหนใครเห็นแบนปะเวลาร้านยังไม่ส่งมาให้เลย
โอ้นี้
โอ้นี้อะไรอ่ะ
โอนี้ไหนอ่ะ
แบนไปไหนวะ ตอนเห็นไหมแบนปะ
แบนมันไปพักแล้วเปล่า
เวลามันไม่ได้ส่งมานะ
น่าไปขายยาปะน่าไปขายยาแล้วปะ
ฮัลโหลฮัลโหลว่าไงโน่
ไม่นะไม่ยาไม่ได้ยา
ไม่ยุ่งครับน้องว่าไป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 
จะ
จะขอยืมเรือดำน้ำหน่อย
เรือดำน้ำเหรออ๋อได้ดิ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 เดี๋ยวพี่ไปโอนไปให้มันต้องไปโอนที่ไหนอะไรยังไงอะ
มันมันต้องไปสวนสนุกอะสวนสนุกแล้วขับไปแลนด์ม่วงอะ
สวนสนุกเหรอครับ
ใช่
ไม่พี่ฟามิงโก้ฟามิงโก้
แลนด์ม่วงอะพี่
ฟามิงโก้ป่ะเห็นเขาบอกว่ามันต้องไปฟามิงโก้ไม่ใช่เหรอ
ฟามิงโก้พี่เขาแล้ว
ฟามิงโก้ฟามิงโก้ไหนพี่ไม่รู้จัก
แลนด์ฟามิงโก้อะไอแลนด์ฟามิงโก้อะเอาอย่างนี้เออมาหาพี่ที่นี่ไหมมาหาพี่ที่เออ เรียกว่าไงดีวะไอที่แลนด์เขียวไปแล้วไปพร้อมกันมา
อ่าได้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 
เออเออเออ
อานาชีแก๊งใหม่อยู่ในอยู่ในบ้านเรา
มันโอนได้ที่ที่ฟามิงโก้ที่เดียวเหรอที่อื่นโอนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับพี่ขอย้ายจุดแล้ว ฟามิงโก้เหมือนมัน
แลนด์ม่วงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ไหมอ๋อม่วงไม่ได้แล้วต้องฟามิงโก้อย่างเดียว
ใช่ครับพี่
เฮียแล้วมันโอนไงวะไม่เคยโอนด้วย
เบิกเรือ เบิกเสร็จปุ๊บก็กดบัตรเทรดปกติได้เลย ตรงที่เบิกอ่ะ
แค่กดเทรดง่ายๆก็เลยเหรอกดเทรด
ใช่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 
ไปโลไปเอ้ยโลแต่พออยู่นี่นะไม่เอาไปใช้ไม่ใช้ก่อนเหรอจะใช้พอก่อนไหม
พี่ให้แกงใช้เลยครับ
อ๋อโอเค ไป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 เดี๋ยวโอนแล้วค่อยกลับมาได้ไป โลขับเลยเดี๋ยวพี่มาให้แลนด์ฟามิงโก้อยู่นี่ ขับเลยขับเลย
ลุยป่ะเพื่อน
นี่นี่แลนด์ฟามิงโก้นี่ครับ
โอ้ย
ครับครับ
ย้ายเหรอ
เอาที่พี่มาร์ค
นี่พี่ดูซึมๆนะ
ไม่ซึม เนี่ยน้องเจอปัญหาเยอะ
อืมค่อยๆแก้พี่ เหนื่อยไหม
มันก็ไม่ถึงขั้นเหนื่อยหรอก แต่ปัญหามันเยอะป่ะมันพูดยากอะปัญหามันเยอะ
เข้าใจ
พอเราเคลียร์อันนู้นได้ทีก็เจออันนี้ใหม่เคลียร์อันนี้ได้ทีก็เจออันนู้นใหม่อะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละพี่ไม่ใช่ความผิดพี่หนูรู้
มันนอกเหนือการควบคุมว่ะ
ถูก
ว่าแต่แล้วเราไปเราไปมีลูกที่ไหนมาเนี่ย
อ๋อลูกกระหมวยครับ ผมมีลูกแค่สองคน
ฮะ เอาสิ เส้นใหญ่ก็ได้ครับ
แค่ตรงนี้เหรอพี่เฉินตรงนี้มันเบิกไม่ใช่
ก็พี่ต้องเบิกก่อนไม่ใช่เหรอหรือว่ามันโอนโอนตรงไหนอะพี่ไม่เคยพี่ไม่เคยโอนเรือเลย
โอนเรือมันมันอยู่ตรงตรงไอ้ที่มัน
มันบอกว่าที่นี่นะเขาเปลี่ยนใหม่แล้วนะเขาเปลี่ยนใหม่แล้วนะ
เหรอ
ใช่ใช่ลองถามคนแถวเนี้ยพี่ไม่ชัวร์ว่ะ นี่ปะ
แค่ให้ใช้ก็ได้นะพี่เฉิน
อ๋อไออ๋อโอเคโอเคโอเคได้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 
โอนหรอ
เดี๋ยวโลดได้วิธีโอนแล้วบอกกันเพราะพี่ก็ไม่รู้แม่งโอนยังไงวะ
ได้ได้ได้
หรือว่าพี่แค่เบิกแล้วกดบัตรมันก็ได้เลยวะเดี๋ยวพี่ไปลองซื้อบัตรดูไหม แต่อันนี้เป็นเรือมะลินะ ห้ามเอาไปอย่าไปขายก็พอ
เฉินเบิกให้ใช้ก็ได้นะจริงๆอ่ะ
มันต้องโอนตรงไหนวะอ่าโอเคเดี๋ยวไม่เผื่อเผื่อบางทีโลจะมาทำต่อเลยต่อไง
อ๋อ
เอางี้เดี๋ยวเบิกไปก่อนก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มาอยู่แล้วเดี๋ยวแล้วพรุ่งนี้มาโอนก็ได้ เรือดำน้ำนะ
ใช่ใช่เรือดำน้ำ
อันนี้ ครับ อุ้ย โอ้ยขับรถเที่ยอะไรของกูเนี่ย อะไรนะพรุ่งนี้วันพุธนะไม่ผมว่าผมจะมาไงผมว่าผมจะมาเพราะว่าผมหยุดสงกรานต์ไปแล้วไง ใช่ใช่พรุ่งนี้เลยว่าจะมาครับเพราะว่าผมหยุดสงกรานต์ไปแล้วไง สงกรานต์ผมเต็มอิ่มไปแล้วอะแต่ถ้าเกิดมาช้ามาอะไรหน่อยหน่อยนะแต่ว่าพรุ่งนี้มาครับคิดว่ามาแน่นอน อันนี้ไม่มาให้ด่ารอได้เลยครับเพราะว่า ผมคิดแล้วว่าผมจะมาไงมันหยุดสงกรานต์หยุดไปหลายวันแล้ววะ หยุดไปเยอะแล้วพอละ เต็มอิ่มแล้วสงกรานต์ผมได้เล่นสงกรานต์พักผ่อนเต็มอิ่มแล้ว เฮ้ยพอสใครจะเอาไปใช้เอาไปเนี่ยตอบแล้วนะ เอาพวกไปกันพวกไปไปกันแล้วเหรอ
ไปร้านเกมแล้วพี่
ไปร้านเกมพี่
เออพี่ก็จะไปว่าจะไปร้านเกมกัน
เออนี่พี่บัง
เกมไหมร้านเกมไหม
พี่หลงออกไปแล้วพี่
งอมจัด
ไม่ง้อมเพื่อน ชีวิตมันก็งี้แหละเพื่อน
เอางี้ เดี๋ยวพี่ไปขายจุดสิบกับผม
แล้วไงต่อ
เราหนีตำรวจทั้งสอนอ
เปลี่ยนเป็นเรามาที่ตำรวจทั้งสอนอเลยได้ปะ
พอแล้ว ร้านเกมดีกว่าเพื่อน
<laughs> ไอ้เหี้ยตัดใจให้เลยเหรอ ไปไปร้านเกมชิวๆก็ได้เพื่อนไป มีอะไรตามมาแล้วกันนะนกพิราบได้
เดี๋ยวพี่รู้เรื่อง